ก็จะทำข้าวผัด แล้วก็จะกินกับส้มตำค่ะ อันนี้คือ น้ำมันจากกากหมูนะคะ เยอะเลยนะคะน้ำมันเนี่ย ตักออกนิดหน่อยแต่ว่าก็คือจังหลายหลาย Ready Kyra? พริกแช่แข็งค่ะ โอ้ย เด็ดขั่วกับบรุษ แตงเหี่ยวเหรอคะ แตงช่วงนี้เพิ่นว่ามันปลูกยากอยู่นี่นะ เพิ่นปลูกใน greenhouse คือสิบ่ค่อยมี เพิ่งจะปง บ่จักมื้อเพิ่นปลูกก็ได้ผลผลิตนะคะ ไวปลูกใน greenhouse เนาะ น้ำพอ ความร้อนพอ นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตำแตง กุ้งลวก สวัสดีอีกรอบค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy ก็ไปทำงานมาค่ะทุกคน ไปทำงานมื้อนี้งานบ่ค่อยหลาย มีหมู่คนไทยที่ Wilaiguy ลงคลิปไว้นะคะ Wilaiguy ไปหาเก็บหอยนำกันเนาะ เดี๋ยว Wilaiguy สิถ่ายให้เบิ่งว่า Wilaiguy ได้หอยหยังแหน่ ก็ไปเก็บมาแล้วแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ไปส่งบ้านหมู่แหละ ไปส่ง ไปรับไปส่ง แล้ว Wilaiguy ก็อยากให้เพิ่นค่าน้ำมัน เพิ่นก็บ่เอา Wilaiguy ให้เครื่องดูดฝุ่นเก่าๆเพิ่นไปจั่งซี้นะคะ บ่แม่นเก่าๆดอก อันเก่าที่ว่า Wilaiguy เซาใช้แล้ว ที่จริงว่ายังใหม่บ่ก็ยังใหม่ แต่ว่า Wilaiguy เอาไปเก็บไว้ในเชด บ่รู้ว่าสภาพจะใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่าเชดที่ Wilaiguy เก็บไว้มันจะชื้นแน่จั่งซี้นะคะ ที่ว่า Wilaiguy เปลี่ยนเครื่องดูดฝุ่นใหม่ เพราะว่ามันเต็มเร็ว แล้วก็ดูดบ่สะใจจั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็เลยเปลี่ยนใหม่ ที่จริงก็ยังใช้ดี ใช้การดีอยู่ นั่นแหละค่ะ เพิ่นก็ดีใจว่า เออ ใช้ไปก่อน เดี๋ยวกว่าเพิ่นจะซื้อใหม่ เพิ่นว่า เออ เอาไปเลย ก็เลยว่าสิบ่ต้องเอามาคืนดอกเด้อ เครื่องดูดฝุ่นว่าซั่น นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ Wilaiguy เดี๋ยวก่อน Wilaiguy สิเว้า Wilaiguy ไปเก็บหอยมาค่ะทุกคน โห มันแฮง แต่ว่าเย็นหนาวขนาดเลย นั่นแหละค่ะ เข้าเรื่องกันเลยค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้ว Wilaiguy จะมาเว้าสู่กันฟังเนาะ ว่าโชคชะตา Wilaiguy เว้าแล้วก็สิเว้าสู่กันฟัง โอ้ย เป็นเมียฝรั่งนี่เนาะ เป็นเมียฝรั่ง ไผเป็นคือ Wilaiguy แน่ ถ้ามาเว้าอีกอย่างหนึ่งบอกว่าบ่สนใจ Wilaiguy คือสิสนใจบ่ได้ดอกค่ะ บางเทื่อเว้าถึงว่าครอบครัว Wilaiguy เพิ่นเข้าใจบ่ บางเทื่อก็คือเข้าใจ บางเทื่อก็คือบ่เข้าใจ คุยโทรศัพท์นำนี่เกือบทุกรอบเลย เว้าเรื่องเงิน เงิน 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 เงินทองทอง เอา เดี๋ยวเข้ามาฟังก็สิได้ยินแหละ แต่แม่เราก็จะรู้เนาะว่า แม่เราจะเข้าใจนะคะ ว่า Wilaiguy พยายามจะเก็บเงินเพื่อสิไปเฮ็ดเฮือนนะสินะ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ เฮาสิต้องเก็บเงิน แล้วก็ส่งทางบ้าน แล้วก็ใช้ส่วนตัวอยู่นี่ ทั้งค่ากินค่าอยู่ซอยสามี ข้าวยากหมากแพงตอนนี้เนาะ อิหยังก็แพงตอนนี้ ขนาดว่าอยากไปซื้ออาหารจีน อยากมีเงินเก็บค่ะทุกคน ก็ยังบ่ไป อยากไปอาหารจีน หมายถึงว่าอาหารร้านจีน อาหารไทยนี่แหละค่ะ ก็ยังว่า เออ เก็บไว้ก่อน เงินอยากพยายามเก็บ แล้วก็อยากไปสานฝัน Wilaiguy ก็คือเฮ็ดเฮือนเนาะ Wilaiguy ก็บ่ได้มีเฮือนมีซานนำเขา อยู่นี่ก็เป็นเฮือนเช่าค่ะทุกคน เป็นเฮือนเช่า มันยุ่งยากหลายอย่าง บ่ว่าแต่ ทั้งลูกทั้งเต้า ลูกก็เริ่มใหญ่ กินก็หลาย แม่นบ่ แม่นบ่คะ สองคนน่ะ ทั้งสองคนกินก็หลาย ใส่โรงเรียนลูกก็ Wilaiguyก็ซอยสามีจ่ายค่าโรงเรียนลูก ให้ลูกไปโรงเรียน ก็บ่ได้หลายเด้อค่ะ ละบ่หลาย มื้อหนึ่งให้เพิ่นประมาณไปโรงเรียนจันทร์ถึงศุกร์น่ะ มื้อละ คันเป็นเงินไทยก็ประมาณ 80 บาท ประมาณ 80 บาทค่ะ ค่ะ เป็นเงินไทย แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็ได้กินขนมเล็กๆน้อยๆจั่งซี้นะ เป็นคันว่าน้ำขวดหนึ่ง ขนมปังหยังซี้แหละ ถ้าเพิ่นไปซื้อก็มีแค่นี้ล่ะ แต่ว่าก็อาหารเที่ยงเพิ่นก็ได้กินฟรีจั่งซี้นะคะ อยู่โรงเรียน ก็เลยผ่อนแรงไปแหน่ แล้วทีนี้ก็เว้าถึงว่า Wilaiguyพยายามเก็บแล้ว ไผเป็นแหน่ที่แบบว่าเวลาคันสมมุติว่าเฮาพยายามสิเก็บเงิน ยิ่งพยายาม ยิ่งเฮามีรายจ่ายประมาณนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มี ก็คือจั่งบ่มีเรื่องสิจ่ายขึ้นมาเด้ ไผคิดคือ Wilaiguyแหน่ แต่ถ้าสมมุติว่าพอเฮาสิเริ่มเก็บได้แหน่ เดี๋ยวก็อันนั้นเด้อ เดี๋ยวก็อันนี้มาเด้อ เดี๋ยวก็ปัญหานั่น เดี๋ยวปัญหานี่ เรื่องเงินมาอยู่ตลอดแบบนั้น เฮ็ดให้เฮายากในการที่สิเก็บ แต่ว่ารอบนี้นี่ Wilaiguyเอาอีหลี <laughs> เอาอีหลี Wilaiguyถึงปล่อยวางบ่ได้ในเรื่องที่เวลา Wilaiguyป่วย เว้าถึงว่าป่วยนี่ เป็นไข้เป็นหวัดนี่ เป็นเกือบทุกมื้อเลยค่ะ เป็นเกือบทุกมื้อ เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดงานในหม่องที่ว่ามีผู้คนมากมายเนาะ เฮ็ดงานโรงแรมแถมทำความสะอาด ไสบ่แม่นแค่เฮ็ดแต่ห้อง Wilaiguyก็มาเฮ็ดในข้างล่างนำห้องน้ำ บางเทื่อก็มันหลงหน้าหลงหลัง ล้างมือบ่ล้างมือ จับนั่นจับนี่แหน่ มันก็ มันพลาดได้ในการเจ็บป่วยเนาะค่ะ ก็รู้ๆอยู่โรคระบาดนั่นแหละค่ะ แต่ก็ยังดีที่ว่ามันบ่ค่อยได้รุนแรงคือแต่กี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเอามาติดต่อคนในเฮือน แฟน Wilaiguyเพิ่นเป็นคนที่สุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงค่ะ ถ้าเพิ่นได้เป็นเนี่ย เพิ่นปวดหัวนู่นนี่นั่นสารพัด แต่ยังดีที่ว่า Wilaiguyก็ เวลาทุกรอบ Wilaiguyรู้สึกว่า Wilaiguyคือสิเป็น คือเจ็บคอ เป็นหวัดนู่นนี่นั่น อากาศเปลี่ยนแปลง Wilaiguyก็พยายามที่จะกิน ดื่มชา แล้วก็กิน ดื่มน้ำร้อนๆจั่งซี้นะคะ ก็ซ่อยได้ ถ้าเห็น Wilaiguyแนมหน้าลึกๆลักๆ แนม Wilaiguyแนมคนนะคะ เพราะว่า Wilaiguyนั่งข้างทางแล้ว Wilaiguyยังบ่ทันชินในการเว้าอยู่แถวๆคนหลายๆ Wilaiguyก็จะแนมลุกๆเล็กๆ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เว้าถึงว่าไปเก็บหอยเนาะ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ว่า Wilaiguyเฮาบ่ต้องซื้อ มันเป็นอาหารฟรี ไผเว้าว่าจั่งใดก็ซ่าง เว้าถึงว่ามีคนที่ว่าเวลามีคนไปบอกว่า อุ้ย เป็นหยังเมีย เป็นตั้งเมียฝรั่งไปหาเก็บหงเก็บหอยนู่นนี่นั่น Wilaiguyสิบอกว่า อิหยังที่ประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ เงินที่ว่า Wilaiguyคิดเนาะ สำหรับอันนี้ความคิด Wilaiguyทุกคนมีความคิดแตกต่างกันได้ คิดบ่คือกันก็ได้ นู่นนี่นั่นเนาะค่ะ แล้วแต่คนสิคิด แต่สำหรับตัว Wilaiguy Wilaiguyเว้าบ่อายนะคะ Wilaiguyเว้าบ่อายว่า ของฟรีตามธรรมชาติ ถ้ามันมีพงมีผัก Wilaiguyก็สิไปเก็บค่ะ Wilaiguyบ่ได้อาย บ่ได้สนใจนำกับคนที่สิมาเว้า Wilaiguyว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วไปหาเก็บพงเก็บผักเก็บหอยมาต้มนู่นนี่นั่น Wilaiguyบ่ได้สนใจค่ะ เพราะ Wilaiguyทำงานก็ทำงานล้างส้วมเนาะค่ะ Wilaiguyต้องการ มันบ่ได้สนใจแล้ว Wilaiguyรุ่นอายุขนาดนี้ อายุสิ 40 ปีแล้ว Wilaiguyบ่ได้สนใจคำเว้าของคนที่จะมาเว้าเฮาเรื่อง สำหรับ Wilaiguyคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระเนาะค่ะ การที่อิหยังที่เฮาสามารถหากินได้ตามธรรมชาติ ของฟรีตามธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องดี มันก็ประหยัดได้ทางหนึ่ง เจ้าเบิ่งแน่ คันเจ้าไปเทสโก้ ไปซื้อพงซื้อผักนะ ก็เป็นเงินไป เป็นเงินทุกอย่างค่ะ นี่ก็เห็ดก็แพงแพงได๋ คันแถวแถบที่ Wilaiguyอยู่น่ะ ถ้ามีเห็ดเดี๋ยว Wilaiguyสิไปเบิ่ง Wilaiguyเห็นป่าอยู่แถบนี่ทางหลังนี่แหละ เดี๋ยวสิพาหมู่ไปเบิ่ง หมู่ว่าเดี๋ยวสิพา Wilaiguyเข้าไปเบิ่งอยู่ว่าพอมีบ่ แล้วก็มีอีกหม่องหนึ่งมันก็จะเป็นป่า แต่บ่รู้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนโตของคนอื่น หรือว่าเป็นของหลวง แต่ถ้าเป็นพื้นที่คัน Wilaiguyเห็น Wilaiguyก็จะขออนุญาตเขาก่อนจั่งซี้นะคะ เพราะว่าอยู่นี่เฮาบ่สามารถเข้าไปในพื้นที่ของคนที่ว่าเขามีเจ้าของเนาะ เฮาบ่สามารถเข้าไปได้ เขาจะกั้นลงกั้นรั้วไว้ เฮาก็บ่สามารถเข้าไปได้ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็เลยคิดว่า ถ้าอิหยังที่เฮาพอประหยัดได้ เฮาก็ประหยัด ไส เอาอีหลี เว้าถึงเรื่องครอบครัวทางเมืองไทยน่ะ Wilaiguyก็อยาก บางเทื่อ Wilaiguyก็อยากให้เข้าใจว่าสิ่งที่เฮาพอจะส่งไปได้ก็คือส่งไปได้ ส่งบ่ได้ก็คืออย่ามากดดันเฮาซี้เนาะค่ะ แต่ไผเป็นแน่ ถ้าสมมุติว่าเป็นถึงขนาดนั้น Wilaiguyเป็นคนที่ Wilaiguyก็จะอธิบาย จะเว้าให้ฟัง แล้วหลักสำคัญก็คือขนาดว่า Wilaiguyป่วย Wilaiguyหยัง Wilaiguyก็ยังไปเฮ็ดงาน สุขภาพสำคัญแม่นเนาะค่ะ สุขภาพสำคัญ Wilaiguyก็เห็นด้วยกับทุกๆคนที่ว่าเวลามาคอมเมนต์บอก Wilaiguyแต่ว่า Wilaiguyก็เบิ่งร่างกายตัวเองอยู่ว่าเฮาไหวขนาดใดจั่งซี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า Wilaiguyพอสิไหว Wilaiguyก็จะไป ถ้า Wilaiguyรู้สึกว่า Wilaiguyบ่ไหว Wilaiguyก็จั่งสิหยุดจั่งซี้นะ แต่ Wilaiguyก็เบิ่งอยู่ว่าเฮาสามารถไปได้จั่งซี้ Wilaiguyก็เลยไป งานที่ Wilaiguyทำอยู่มันก็เป็นงานที่หนักตลอดอยู่แล้ว บ่มีดอกว่าสิเบาๆ ก็หนักตลอดเด้อ ก็ขนผงขนผ้านู่นนี่นั่น ก็สารพัดแหละค่ะ แต่ก็สู้กันไป นี่แหละคือชีวิตต่างแดนของ Wilaiguyเนาะ มันก็ต้องสู้กันไป ก็หลายๆคนก็คิดว่า บางคนนะ บอกว่าเมียฝรั่ง เป็นเมียฝรั่งทั้งที่เว้าอีหลีว่าครอบครัว Wilaiguyอยู่นี่ก็ Wilaiguyก็หาเอง ทำงานเอง ซื้อกินเอง บางอย่าง ถ้าเป็นอาหารไทยเนาะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่า เออ ไสว่าสามีซื้อนู่นนี่นั่น สามีก็ซื้อค่ะ สามีซื้ออาหารในส่วนที่เป็นผลหมอกผลไม้ เป็นอาหารที่ว่าเป็นไก่เป็นเกออีหยังจั่งซี้ที่ Wilaiguy ต้องการ เป็นผักที่ Wilaiguy ต้องการ ถ้าเพิ่นไปซื้ออาหาร แต่ถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากอาหารที่เพิ่นบ่กินนำ อย่างเช่น คือปลาลงปลาร้าพวกหยังซี้เนาะ Wilaiguy ก็ซื้อเองค่ะ อิหยังที่สามารถซอยสามี ซอยแบ่งเบาภาระได้ Wilaiguy ก็พยายามจะซอยสามีในเรื่องส่วนนี้แหละค่ะ อิหยังที่ Wilaiguy จ่ายได้เอง Wilaiguy ก็จ่าย อิหยังที่เป็นส่วนของ Wilaiguy Wilaiguy ก็จ่ายเอง อิหยังประมาณนี้ Wilaiguy ก็บ่อยากเห็นสามี เบิ่งได้ไปเบิ่งบัญชีสามี ป๊าด จะมีเงินส่ำนี้บ่ เฮาเห็นสามีเวลากระเป๋าแห้ง เฮาก็สงสารเนาะค่ะ เพิ่นก็จ่ายหยังหลายอย่างนั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ Wilaiguy ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ แล้วก็พาไปเบิ่งบรรยากาศสวยๆของประเทศไอร์แลนด์เหนือค่ะ อีกสถานที่หนึ่งในประเทศไอร์แลนด์เหนือ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย